สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมรายการโคกิอีกครั้งนะผม ก็วันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกม Mobile Suit Gundam U C Engage อีกครั้งนะผมก็ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องอีกครั้งนะผมแล้วก็ มาอยู่ในหมวดภาคแรกครับผม มา วันนี้ก็เข้าเนื้อเรื่องแล้ว โอ้ชาญวางแผนอะไรของมันเนี่ย โอ้อันนี้ผมจำไม่ได้อะ เดี๋ยวลอง
ไม่ปิดไว้
อ๋อเป็น dark ดีกว่าโทนมืดดี อืมน่าจะพอแค่นี้แหละ
ไม่มีผล ไม่มีผล ในซองไม่มีผล ในกระดาษจะเป็นอย่างนี้ มีจะมีมันขาวกับมันดำ
เออเออ
ได้วะ
โอเค รู้สึกว่ามันสั้นมาก แล้วก็อันนี้เป็นบนบกแล้วกันนะฮะ โอเค คราวนี้น่าจะเป็นทีมแดงล้วนนั่นแหละฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน ดีนะ เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อน เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยว แป๊บนึงฮะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เสร็จแล้ว มาเริ่มกันเลยแล้วกัน โอ้รู้สึกว่าจะนานหน่อย รู้สึกว่าต้องน่าจะเล่นได้นานเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเห็นว่าพรุ่งนี้เกมกันดั้มภาคใหม่จะออกอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนรอดูแล้วกันว่าอยากเห็นผมเล่นหรือเปล่า
ชอบไปท้าต่อยท้า
โอ้เดี๋ยวดูที่ตัวของเราเลยแล้วกัน นี
ล่าสุดไปท้าต่อยกับรีซอร์
่ อืมโอ้โห แตกแล้ว
ทำไม
จริง ๆ เขาจะเป็นคู่ซ้อมให้เขาเหมือนประมาณว่าเขาจะไป
อุ้ย
อะไร
ชนะแล้วตัวเบอร์หนึ่ง
คู่ซ้อมให้เขาเขาขี้โม้เขาขี้โม้
โอเค อันนี้ตัวดาบคู่ วันนี้ตัวดาบคู่ เอ็ม วี พี ไปเลยแล้วกัน
เขาไปออก
ไม่รู้ว่าตั้งปกได้เมื่อไหร่
มันมี Ten Fight Ten อ่าแล้วผมก็ต่อยมวยอยู่แล้วเป็นประจำคือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้
เดี๋ยวหาฉากที่เหมาะแล้วกันนะฮะ
ต่อยต่อยต่อย ต่อยพี่รีซอร์เลือด
อ่ะโอเค no แล้ว
รู้กันแค่นี้
อืมวันนี้ Gundam to the Sky สู่สายฟ้าอีกแล้วเหรอ
เขาเลือดเต็มเลย
เลือดกำเดาไหล
ใช่ใช่
เราสงสาร
เราก็สงสารตอนนั้นตกใจไง
อุ้ย เราทำเกินไปเปล่า
ใช่น้องมันเอาจริงว่ะเราก็เลยต้องเอาจริงบ้าง
อ่ะอันนี้ก็นี่แหละ
เอาเอาความจริงสิเอาความจริงสิโดนเขาต่อยคืนฟันแตก
มา
มันตรงเนี้ยมันตรงเนี้ย
ปุ้ง
รู้สึกแล้วรู้สึกว่าน่าจะทำได้นานหรือเปล่าไม่รู้เลย
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนแรกไม่รู้นะ
เท่าไหร่ถ้าทำฟัน
ดูช่วงเวลาของมันก่อนโอ้
มันทำที่เดียวไม่ได้อะ
เปิดฉากแรกมาก็โอเคแล้ว เดี๋ยวหา
ไอ้เดียวที่เดียว
หาสักฉากแล้วกันที่ทำเป็นปกได้
บอกเขาไปสิว่าสปอนเซอร์จ่าย
เพื่อ เพื่อดึงดูดคนดูแล้วเนี่ย
เอาที่คนในข้างหน่อย
อืม
โอ้ยโอ้ยเขาไม่ออกให้หมด
มา เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้หน่อย เฮ้ย ชมวก โอ้โหโอ้
ต่อยเขาเลือดเต็มเลย
โอเค โอเค ล่วง
เขา ทำไมไม่บอกอ่ะ
วันนี้วันนั้นโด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 น
เฮ้ยนี่โคตรตัวใหญ่อะ
โดนโดนบ้างครับโดนบ้างเพราะว่าเขาเขาเขาฝึกที่ยิมนั้นอยู่แล้ว
ว่ากันไป
ครับ
เขาฝึกมวยมาก่อนเขาเป็นมวยมาก่อนผมเนี่ยใหม่ๆอยู่แล้วก็มามาซ้อมเพื่อจะต่อยไม่เทนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาก็เลยซัดผมก่อนไม่ได้ก่อนนะ
โอเค เรียบร้อย
นิดนึง แต่เล่า
ตอนนี้ผมเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้ เพราะเดี๋ยวเผื่อจะมีใครทักมาอาจจะ ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครส่งข้อความมานั่นแหละฮะ
เราก็ต้องทำพูดว่าอะไรเลือดอาบเลือดในข้างหน้า
แล้วก็ดูจากรูปการแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะผมจะเลือดออกตอนไหนอะไร
หาดูก่อน ดูตัวนี้แบบ
อุ้ยเลือดไหลเต็ม
อันนี้ตัว Narrative นะ
inner นี้เลยเหรอ inner นี้เลยเหรอน้องแบบนั้นเลยเหรอ
Full Armor Unicorn เลยแล้วกัน
ตอนฟันแตกไม่สนุกเฮ้ยตอนนี้ทำทำแตกจริงเหรอ
จริง
จริง
มา
ต้องทำถึงปาก
ก่อนก่อน ก่อนก่อน
มาถามก่อน
น่าจะได้เลยนะ
แต่ห้องใกล้ๆกันก่อน
มา โอเค โอ้โห ไม่รู้ว่าบวกยังไงนะ มา มา โอ้โห
มีความหล่อนะคุณฟิลเตอร์แล้ว
ไม่ทัน กะมันกะไม่ถูกก็แหละ
ก็ขอโทษด้วยที่ที่เรียกเรียกคุณเพื่อนไม่เป็นไรปกติคุณก็ไม่ค่อยเคารพผมอยู่แล้ว
ทีแรกจะใช้ตัว
ไม่รู้
จบนั่นแหละ
ไม่ตอนแรกแม่เขาเด็กไง
ทำไม
เข้าวงการมาตอนแรกๆผมเจอเขาผมนึกว่าอายุเท่ากันไหมท็อปเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราไม่รู้ว่า
เข้าวงการผมเนี่ย
โอ้แรงอัพแรงขึ้นพอดี
แต่พอไปเข้ากับผู้หญิงนะพี่เต้ยที่อะไร
โน
ใช่
โอ้มี battle ที่สี่
อื่นอ่ะเขามี
แต่รู้สึกว่าชาจะมาด้วย
เขาสามารถคุยเล่นอะไรได้
เดี๋ยวเอาตัว Narrative มาสู้กับชาดีกว่า
มืออาชีพทางด้านกวนคนอื่นเขา
น่าจะทำเป็นปกได้
ไม่ได้กวนเลย มันไปกวนทำลายสมาธิคน
มา
กองแล้วกวนคนอื่น
ท่านตากล้องตากล้องทุกคนเอาหมดในรายการคุณคำตัวผมเห็นคุณไปบอกว่าพี่รีซอร์คุณจะต่อยเขานู่นนั่นน่ะพอเข้ามาเนี่ยเขาต่อยคุณต่างหาก เราต่อยมวย
นั่นไง
มันคือ
ชา มา
สวัสดีค่ะ
จริงๆ ไม่น่า ไม่น่าข้ามเอนะไม่น่าข้ามการจัดทีมเลย
แฝด แฝดสวยมากเลยนะ เอาแฝดหน้าเหมือนเราแฝดเลยสวยไง
แบบอยากให้ Narrative นำหน้า
แฝดของหนูเนี่ย วันหนึ่งนอนได้ยี่สิบชั่วโมง
นอนกับไอเอฟเนี่ย
หนูนอนวันละสิบ
โอ้ แบบไม่มีเวลามาเล่นเกมไร้สาระกับเรา
ชั่วโมง แต่หนูแค่เคยที่
โอเคย
นอนวันอังคารตื่นพฤหัสนอนวันอังคารตื่นพฤหัส
วันอังคารตื่นพฤหัส
แน่นอน
โอ้ มาใช้ท่าไม่ตาย
ถึงบอกไงเลยหน้าเด็ก
นี่
อ่ะแน่นอน
This is insane โอเค เรียบร้อย มา นี่ความดีครั้งนี้ยกให้ Narrative เลยแล้วกัน แบบเป็นคนเหมือนที่น่าจะล้มชาได้ และน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ เลเตอร์ มา โบยบินกันดั้ม โอ้นี่แหละ น่าจะเป็นฉากจบแล้วมั้ง
ทุกคนเดินต่อตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เรียกมาที่เขา
ไปค่ะไป
ดูหนังแล้วดูหนังด้วย
เมาอย่างเดียวไอเอ็เครื่องทีวีเสียไปนานแล้วเหมือนกัน
ฟังโอเคฟังเปิดลำโพงลำโพงฟังเพลง
แล้วเมื่อกี้ไม่บอกอ่ะเพลงเพลงคลาสสิกไม่บอก
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเขารู้หมด
อ่ะเดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารายการเสร็จแล้วหนูจะไป โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหัวอีกคนที่มันให้ข้อ
ยิงกลางหน้าเลย
หัวก็เด็กคน
โอ้พลังงานจะหมดแล้ว
เขาอยากย้ำอยากให้พูดเรื่องอยากถึงหัว
โอ้ headshot โดน headshot
นี่ก็คือความสนุกของ Face Off แฝดคนละฝา ที่เราได้รวบรวมความเหมือนและความป่วนของฝาแฝดมาให้ได้ชมกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
โอ้โหลูกสุดท้าย
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
โอ้ไอชาก็เก่งเกิน
สัปดาห์หน้ามาสนุกกับฝาแฝดสุดหล่อคนนี้
เหมือนมากนะ
เหมือนสายเผยอะไรมีหมดสวัสดีน้องทิสาด้วยนะครับ
โอ้หลบเลย
ชื่อพี่สาครับพี่ อ๋อเหรอ
โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง
เว้นน้องทิสาสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าเลย
น้องทิสานี่ผิวเขาก็สวย
ก็ตอนนี้เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับ อี พี นี้ครับผมถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ แล้วถ้าหากคำพูดคำจา ไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใด ตัวผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ